สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะเขามาสอบถามว่าฝรั่งที่หนูคุยด้วยน่ะ 6-7 เดือนแล้วนะคะ แล้วเขากำลังจะส่งเงินกับ ทองแท่งมาให้หนูนะคะ แล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ย คุณพี่ถึงได้บอกว่าเขาคือสแกมเมอร์คะ โอ้โหแบบพอ แอดมินบอกเขาไปว่าสแกมเมอร์ค่ะแค่เขาส่งรูปถ่ายส่งอะไรมาให้ดูนะ เพราะว่าทองแท่งเนี่ยมันเป็นลังเลยนะ <laughs> เงินสดด้วยนะคะ อ่ะ แอดมินก็คือบางทีมันดึกแล้วเนาะเราไม่มีเวลาอธิบายนะแอดมินก็จะบอกคุณสั้นๆว่าคุณเจอสแกมเมอร์แล้วค่ะนะที่เหลือคือไปไล่ดูในคลิปก่อนนะฮะเพราะว่าแอดมินเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันประมาณ ตี 1ของอเมริกาแล้วนะคะก็คือไม่มีเวลามานั่งอธิบายให้ฟังนะคะแต่อย่างน้อยๆคือเราบอกให้คุณรู้ตัวก่อนนะว่าคุณเนี่ยอย่าเพิ่งโอนเงินให้เขานะคะ เพราะว่าฝรั่งที่หลอกว่าส่งเงินสดและทองแท่งให้กับน้องคนนี้เนี่ย เขาก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสงครามซีเรียนะคะแล้วก็ได้เงินกับทองคำแท่งเนี่ยก้อนหนึ่งมานะคะกำลังจะส่งให้น้องคนนี้นะคะเพื่อที่จะย้ายมาอยู่ในเมืองไทยกับน้องเขาสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ อันนี้ บทสคริปต์มันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะขึ้นอยู่กับว่า พวกมันเนี่ย จะเลือกว่าจะส่งอะไรมาให้คุณนะคะแล้วแต่มันจะกล่าวอ้างนะคะคุณอยากได้อะไรมันสามารถที่จะเสกมาให้คุณได้นะคะแต่เป็นรูปภาพอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่ของจริงนะคะ แล้วน้องคนนี้ก็บอกว่าเขาก็โทรคุยกับฝรั่งคนนี้ด้วยนะ โทรคุยค่ะนะ เวลาที่เราดูว่าเราโทรคุยกับเขาเขาเป็นคนที่มีตัวตนจริงไหมนะคะไม่ใช่ว่าแค่ไปฟังเสียงเขานะคะ มันไม่มีหรอกว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยมาจีบคุณแล้วไม่อยากจะเห็นหน้าคุณไม่อยากจะคุยกับคุณทุกวันนะคะเป็นไปไม่ได้นะมีแต่พวกสแกมเมอร์เพราะว่ามันทำเป็นอาชีพค่ะ มันก็เลยต้องแบบใช้วิธีคุยกับคุณอะนะและอย่างคือคนที่คุยด้วยนะมันเป็นโอ้โหเขาจ้างมาไม่รู้กี่สิบคนกี่ร้อยคนนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นนะฮะหน้าที่ของไอ้พวกนี้ก็คือโทรจีบคุณนั่นแหละนะฮะให้คุณเข้าใจผิดว่าคุณกำลัง in love กับฝรั่งที่เขาส่งรูปมาให้คุณดูค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะแค่ส่งรูปมาให้คุณนะแล้ววิดีโอคอลเนี่ยน้องเขาก็บอกว่า ก็เปิดกล้องนะคะแต่พอดีเนี่ย สัญญาณมันไม่ดีนะคะ เอ้ยอย่าไปฟังเลยค่ะนะ คือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายฝรั่งหรือผู้ชายไทยนะคะถ้าวันนี้เนี่ยอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วเวลาที่เขาปฏิบัติกับคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวผู้ชายคนนี้นะคะ แอดมินแนะนำเลยค่ะว่าให้หยุดก่อนนะคะไม่ต้องไปเสียเวลา ไปหวังอะไรลมๆแล้งๆว่ามันอาจจะใช่นะคะ แอดมินบอกนะคะว่าเสียเวลานะคะ คนเราเนี่ยเราจะเสียเวลากับคนที่ใช่นะคะคนที่จะเข้ามาดูแลเรา คนที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้นะคะ โอ้โหวันๆบอกรักคุณอะแต่ในทางปฏิบัติมันไม่ใช่นะคะ คือทำไมแอดมินถึงเน้นพวกนี้คะคือแอดมินเคยเจอมากับตัวเองเลยนะคะ คือเมื่อก่อนแอดมินคบกับทนายนะคะคนไทยคนหนึ่งค่ะ คือจีบแอดมินแบบหลายปีหลายสิบปีพูดได้เลยนะคะ สุดท้ายคือมันไปแอบแต่งงานเมื่อไหร่เราไม่รู้นะคะ คือเขาให้เรารู้จักกับได้โทรคุยกับ แม่เขาด้วยนะคะรู้จักกับน้องสาวเขาด้วยนะคะ แต่ด้วยการที่เราเป็นคนที่แบบ ขี้เกรงใจไงฮะไม่ค่อยอยากจะเซ้าซี้หรือว่าไปถามอะไรนะ ก็เลยไม่กล้าไปถามรายละเอียดนะคะและอีกอย่างคือตอนนั้นคิดว่า เรายังไม่ใช่วัยที่จะแต่งงานนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปเร่งผู้ชายนะคะก็คือคบกันไปเรื่อยๆดูก่อนนะคะที่ไหนได้ค่ะ คือหลอกหมดอะนะคะแล้วก็มายืนยันว่ารักเราแต่ไม่รับผิดชอบนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่แอดมินเน้นว่าอย่าไปเสียเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย พอคุณ รู้ตัวอีกทีหนึ่งนะคือมันสายไปแล้วไงคะ แล้วอีกอย่างคือมันจะหมดเวลาไปกับอะไรที่มันไร้สาระนะคะแล้วก็ไม่มีวันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ ฝรั่งที่อ้างตัวว่าคุยกับน้องเขานะคะคุย 6-7 เดือนนะคะและ กำลังส่งของมาเนี่ยก็มีการแอบอ้างว่า เจ้าหน้าที่จากตุรกีนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อนะเพื่อเป็นชื่อของคุณนะแล้วให้คุณเนี่ยโอนเงินไป 200,000 กว่าบาทนะ คิดดูสิมันแสบแค่ไหนค่ะ คุยกับคุณแค่ 6-7 เดือนอะนะมาคิดค่าเสียเวลามันอะ เดือนละ 30,000 ก็ว่าได้นะโอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคะ คืออะไรก็ตามนะที่ทำให้เราต้องเสียเงินนะคะ และผู้ชายไม่ทำตัวเป็นผู้ชายนะ ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ค่ะเลิกเลยค่ะนะตัดทิ้งออกจากชีวิตเลยค่ะนะแล้วคุณจะเห็นว่าคนที่ใช่เนี่ยรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อย่าได้ไอ้พวกผู้ชายบัดซบพวกนี้นะคะ มันมารั้งคุณไว้นะคะ เดินไปข้างหน้า move on อย่างเดียวค่ะอย่าไปเสียเวลากับอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะจำคำนี้ไว้นะคะ โอเคจ้ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ